สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ อ่าออฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่านะครับ บริษัท RDD Car Center นะครับ ภายใต้กรรมสิทธิ์ของนะครับบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันลำดับเดียวนะครับ ที่ออฟจัดจำหน่ายนะครับ วันนี้ออฟมี หนึ่ง คันสำหรับลูกค้าหาหัวเดี่ยวนะครับ นี่ นะครับเป็น ISUZU นะครับ D-Max Spark นะครับ เป็น Carry Boy ทึบนะครับ เป็น Carry Boy ทึบ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับผมล้อกระทะมือหมุนนะครับ อ่าราคาออฟเปิดไปเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น เก้าพัน บาทนะครับผมราคานี้ก็ มองว่าปี ยี่สิบอ่ะกำลังดีเลยนะครับกับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจหารถหัวเดี่ยวนะครับ มีตู้นะครับ หรือ Carry Boy ตู้ทึบนี้ไว้ใช้งานนะครับอ่าเดี๋ยวมาดู สำเนาเล่มก่อนเลยนี่ครับ ปี ยี่สิบ นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับลำดับเดียวจากบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ เดี๋ยวออฟพาไปชมรอบคันครับ คันนี้ไมล์ประมาณแสนหกนะครับ ลูกค้า นะครับไมล์ประมาณแสนหกนะ ก็เป็นรถหมดสัญญาเช่าจากที่สติ๊กเกอร์แหละนะครับ ลูกค้าก็หลายท่านอาจจะรู้นะครับ รถหมดสัญญาเช่า นะครับ นี่เลยกันชงกันชนนะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างใน Carry Boy กันสักเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ ข้างใน Carry Boy นะครับ โช้คยังทำงานสุดยอดอยู่เลยครับนี่ครับนะครับ ไม่มียุบไม่มีย้วยแน่นอน ข้างในมีปู ตัวแม็กไลเนอร์ให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นนี้เลยแล้วก็บุด้วยผ้าสักหลาดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝาท้ายก็เป็นแบบนี้บางทีลูกค้าออฟก็สนใจหัวเดี่ยวแล้วเขาก็ อยากไปถอด Carry Boy ก็ก็เป็นความต้องการของลูกค้านะครับ อันนี้อยู่ที่วัตถุประสงค์ของลูกค้าด้วย บางท่านก็เอาแบบนี้ไปใช้งานได้เลยครับ ก็กันแดดกันฝนนะครับ เวลาเราจะบรรทุกของเนาะ นะครับ กันชนกิ๊บๆเลยนะครับทะเบียนนี้หนึ่งสี่ห้าเจ็ดนะครับ นี่ นะครับ ถังน้ำมันนะครับดีเซลนะครับ นี่ บี ยี่สิบ เติมได้ปกตินะครับ ช่วงล่างนี่ยังกิ๊บๆเลยนะครับ ไม่มีสนิมแน่นอนนะครับ ล้อลงล้ออะไรมีครบนะครับ เดี๋ยวส่องข้างล่างให้ดูนะครับ นี่ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องทำการล้าง detailing ให้ใหม่อยู่แล้วนะครับ อันนี้มีแค่คราบฝุ่นคราบดินนะครับ ไม่มีสนิมแน่นอนนะครับผม ส่วนของยางนะครับ ยาง จะเป็นขนาด สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ ครับ อาร์ สิบห้า นะครับ ก็คือขอบ สิบห้า เดี๋ยวผมดูปีหน่อยปี ยี่สิบสอง นะครับ ยางปี ยี่สิบสอง นะครับ ตัวรถ ปี ยี่สิบ นะ ยางปี ยี่สิบสอง ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ โดยรวมแทบจะไม่ต้องเก็บงานมากเลยคันนี้นะครับ ล้างขัดเคลือบส่งมอบแทบจะได้เลยนะครับผม ไปดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในคันนี้นะครับ ก็จะเป็น เบาะ หุ้มหนังสีดำแล้วนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยครับ ทรงเบาะยังดีอยู่เลยนะครับ ทรงเบาะยังดีเลยทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะ นะครับ เลขไมล์ครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ เป็นเลขไมล์แท้ๆแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์เราการันตีอยู่แล้วนะครับ เราเป็น รถแบบถ้าเรียกเลยก็คือต้นน้ำนะครับ ที่ลูกค้าจะมาคัดเลือกนะครับ อันนี้ของออฟเนี่ยจะเป็นต้นน้ำเลยนะครับ ลำดับเดียวเราออกป้ายแดงให้ สัญญาเช่าระหว่าง สี่ถึงห้า ปีนะครับ กับหน่วยงานต่างๆ ซึ่งลูกค้านะครับจะรู้นะครับว่ารถคันนี้หน่วยงานไหนเป็นผู้เช่านะครับอ่าแล้วก็เลขไมล์แบบนี้ ขอประวัติการ maintenance เช็คระยะจากออฟได้นะครับ เดี๋ยวออฟมีเป็นไฟล์ให้นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการกรอไมล์แน่นอนนะครับ เรา มีประวัติการเข้าเช็คระยะทุกระยะอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นมือหมุนนะ นี่เป็น มือหมุนนะครับ ไปดูตรงห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องบอกเลยว่าคันนี้ก็กิ๊บกิ๊บเลยนะครับ ลูกค้าหาหัวเดียวเยอะนะครับของออฟอะ เข้ามา สามสี่คันโดนจองไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ กด อึ๊บเอาละ มาในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับนี่ น็อตนะครับ กิ๊บกิ๊บเลยนะครับไม่มีถูกไขไม่มีประจงประแจไม่โดนของช่างไหนมาก่อนแน่นอนครับ นะครับ นี่สวยงามนะครับนี่มีแผ่นกันความร้อนของศูนย์มาให้นะครับก็ฝาแท้ศูนย์นะครับไม่มีรอยถูกถอดนะครับไม่มีการเก็บงานไม่มีการถอดฝากระโปรงนะครับ ในส่วนของอ่าทางด้านแก้มซ้ายนะครับน็อตคมๆเลยนะครับนี่ครับ ตัวเพจนะครับสติ๊กเกอร์นะครับยังไม่ร่อนเลยนะครับรีเวทเดิมนะครับ นี่คานเดิมๆนะครับน็อตพุกอยู่ครบนะครับนี่ น็อตพุกอยู่ครบหมดนะครับ เครื่องเดินเงียบๆเลยนะครับนี่ นะครับ สวยงามนะครับ หม้อนมหม้อน้ำนี่ครับดูครับ mark ศูนย์อยู่ครบทุกอย่างเลยนะครับ ออฟถือว่าคันนี้เป็นรถใช้งานที่สมบูรณ์เลยนะครับแทบจะเรียกได้ว่าลูกค้า ล้างและส่งมอบได้เลยนะครับแต่ออฟก็ต้องลอกสติกเกอร์ออกนะอ่าเราจะต้องลอกสติกเกอร์ที่เป็นหน่วยงาน เก่า ที่ผ่านการเช่านะครับหมดสัญญาแล้วนะครับก็ต้องลอกออกนะครับแล้วก็ล้างห้องเครื่องช่วงล่างภายในห้องโดยสารนะครับล้างให้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับแล้วขัดเคลือบสีให้นะครับผม ลูกค้าจะได้รับรถแบบเหมือนใหม่ๆไปเลยนะครับอ่า สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ISUZU D-Max Spark มี Carryboy ทึบนะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แสนหกนิดๆนะครับอย่างที่ทราบครับ ออฟแจ้งไปแล้วว่าราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าประสงค์ซื้อสดไม่มีบวกแวตแล้วนะครับราคานี้จบก็คือไม่ต้องบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กรณีลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์จัดได้เช่นกันนะครับไม่มีปัญหานะครับผมลูกค้าเครดิตดีแล้วก็ฟรีดาวน์ให้อยู่แล้วนะครับ ก็ดอกเบี้ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ต้องการผ่อนด้วยนะครับนี่ นี่เพราะว่าคันนี้ลง ลงสำเนาเล่มสีขาวอะไรอยู่แล้วนะครับตรงอยู่แล้วนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าออฟมองว่าราคานี้ถ้าลูกค้าหาแล้วเอาไปใช้งานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานหรือธุรกิจส่วนตัวที่ต้องการขนของนะครับขยายกำลังการขนของครับราคาสามหนึ่งเก้าปียี่สิบไมล์แสนหกถือว่าไม่แพงนะครับแล้วเราได้รถที่รู้ว่า อ่าหน่วยงานไหนผู้เช่านะครับแล้วก็ อย่างที่บอกครับเราตรวจสอบการ maintenance นะครับเลขไมล์เราชัดเจนอยู่แล้วครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์แน่นอนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ท่านใดสนใจนะครับ ตัวรถทะเบียนนี้เลยหนึ่งสี่ห้าเจ็ดหัวเดี่ยวนะครับมีแคลรี่บอยทึบราคาสามหนึ่งเก้าติดต่อออฟมาได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้านะครับศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้านะครับเบอร์นี้ add ไลน์ออฟได้เลยเดี๋ยวผม อ่าลงช่องทางการติดต่อไว้ในทุกๆคอมเมนต์นะครับทุกๆแพลตฟอร์มที่ออฟได้ลง รีวิวไว้ให้นะครับก็ท่านใดยัง ไม่ซื้อวันนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ออฟได้นะครับอาจจะเป็นลูกค้ากันภายภาคหน้าก็ได้นะครับ อย่าลืมครับเราเป็นต้นน้ำนะครับรถหมดสัญญาเช่านะครับลูกค้าอยากมาดูที่นี่ถ้าอยากไปดูแวะที่อื่นเต็นท์เต็นท์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแวะมาดูที่ออฟก่อนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการติดตามทุกๆลูกค้าที่กำลังเฝ้าดูแล้วก็รอรีวิวรถแต่ละคันอยู่นะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ